เรื่องนี้ก็เป็นในมุมมองที่ต่างชาติก็มองต่างกันอยู่นะกับความคิดเห็นนะครับที่เขาบอกว่าประเทศไทยมีชื่อเสียงโด่งดังจนถึงขนาดที่ทำให้เพื่อนบ้านไม่สามารถที่จะสั่งสมชื่อเสียงไม่ว่าจะมีความโดดเด่นในลักษณะคล้ายๆกันแต่ประเทศไทยก็มีชื่อเสียงมากกว่าไปหมดแล้วทุกคนก็เลยสนใจแต่ประเทศไทยโดยในเรื่องนี้นะครับก็พูดถึงเพื่อนบ้านทางฝั่งลาวนะครับว่าเหตุใดถึงไม่สามารถที่จะมีชื่อเสียงที่โด่งดังเทียบเท่าไทยได้ทั้งที่ในด้านของวัฒนธรรมในแง่ของภาษาหรือว่าลักษณะของประชากรก็คล้ายๆกันด้วยขณะที่คอมเมนต์ที่เห็นต่างกันนะครับก็บอกว่าไม่ได้เกี่ยวอะไรกับประเทศไทยเลยเป็นเพราะว่าลาวนะครับมีขนาดเศรษฐกิจและก็เป็นประเทศที่เล็กกว่าตัวอย่างง่ายๆนะคุณมองไปที่เมืองขนาดใหญ่ที่มีชื่อเสียงหรือว่าเมืองที่ใหญ่โตเอาแค่การมีเมืองใหญ่ในลาวก็ไม่ได้มีเมืองที่ใหญ่ได้เหมือนพัทยาใหญ่ได้เหมือนกรุงเทพมหานครหรือใหญ่ได้เหมือนเชียงใหม่ซึ่งทั้งหมดที่ว่ามาก็เป็นเมืองที่ต่างสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยอย่างมากมายประเด็นก็คือลาวไม่มีเมืองแบบนั้นต่างหากผมน่ะเห็นด้วยนะในแง่ที่ว่าลาวมีแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามเช่นเดียวกับประเทศไทยนั่นแหละแต่ผมกลับคิดว่าจุดเริ่มแรกสุดๆเลยของการที่จะเป็นประเทศที่มีชื่อเสียงได้คือต้องมีเมืองที่เป็นเหมือนแม่เหล็กดึงดูดให้ได้ซะก่อนลาวมีแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามแบบประเทศไทยแต่ประเด็นก็คือไม่ได้มีเมืองที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ในระดับเดียวกันแบบประเทศไทยนั่นเองผมกลับคิดว่านักท่องเที่ยวหลายๆคนไปเที่ยวลาวคงไม่มีใครรู้จักลาวเป็นที่แรกแล้วก็บินมาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้วไปลาวเลยโดยส่วนใหญ่แล้วพวกเขาพิจารณาการไปเที่ยวลาวเพราะมองว่าลาวนั้นมีความสวยงามในแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติคล้ายๆกับไทยแต่ขณะเดียวกันนักท่องเที่ยวอาจจะยังเข้าไปไม่ถึงมากนักนั่นเป็นเหมือนทางเลือกเพิ่มเติมซะมากกว่าเพราะฉะนั้นจะให้มีชื่อเสียงโด่งดังเทียบเท่าประเทศไทยเราเองจะต้องอยู่ในจุดที่มีจุดเด่นหรือเป็นแม่เหล็กดึงดูดในแบบของตนเองไม่ใช่เป็นเหมือนแค่เพียงส่วนเสริมทางด้านของการท่องเที่ยวเท่านั้น ขณะที่ความเห็นของอีกคนนะครับก็บอกว่าการที่เราจะโด่งดังเทียบเท่าไทยได้ในระดับโลกนะเป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยนะมันไม่ใช่เรื่องที่จะทำกันได้ง่ายๆคุณจะเห็นได้ว่าประเทศไทยนั้นทำการโปรโมทเกี่ยวกับการท่องเที่ยวมาเป็นเวลาหลายสิบปีผมเห็นโฆษณาเกี่ยวกับการท่องเที่ยวหรือไม่ก็อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวของไทยตั้งแต่ผมอยู่ในช่วงวัยรุ่นเลยทีเดียวจนตอนนี้ผมอายุ50แล้วนะผมก็ยังเห็นเกี่ยวกับการท่องเที่ยวประเทศไทยยังถูกพูดถึงอยู่เสมอในขณะที่ลาวแม้ว่าจะเป็นภาพจำในลักษณะคล้ายๆกับไทยถ้าพูดถึงแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติหรือลักษณะของตัวเมืองแต่ผมคิดว่าแม้แต่พัทยาเองชื่อเสียงของตัวเมืองบางแห่งของไทยยังมีให้เห็นถูกพูดถึงบ่อยครั้งบนโลกอินเทอร์เน็ตมากกว่าสำหรับผมยังไม่เคยไปที่ลาวนะแต่ทราบมาว่าที่นั่นคล้ายๆกับไทยและก็น่าจะคล้ายกับไทยมากที่สุดแล้วโดยก็มีคนเข้ามาถามกลับนะครับก็บอกว่าคุณอย่าบอกนะว่าที่ลาวมีเมืองที่มีการพัฒนาคล้ายๆกับกรุงเทพมหานครหรือว่ามีความน่าสนใจคล้ายๆกับกรุงเทพไหมผมหลงไหลกรุงเทพมหานครมากๆถ้าเป็นเช่นนั้นผมจะแวะไปที่ลาวสักครั้ง ซึ่งก็มีคนเข้ามาอธิบายนะครับว่าเมืองในลาวไม่ได้เหมือนกรุงเทพมหานครนะแต่ว่าผมกลับรู้สึกว่าเมืองใหญ่ของลาวจะคล้ายกับเมืองใหญ่อื่นๆในเมืองภูมิภาคของไทยซะมากกว่าแต่ถ้าจะให้หาเมืองที่คล้ายกับกรุงเทพมหานครผมคิดว่าแม้แต่เมืองอื่นๆในไทยก็ไม่มีเมืองไหนคล้ายกับกรุงเทพเพราะฉะนั้นคุณอย่าคาดหวังว่าเมืองประเทศอื่นๆจะคล้ายกับกรุงเทพมหานครได้ ขณะที่ความเห็นถัดมาครับก็บอกว่าก่อนที่จะให้ลาวมีชื่อเสียงในระดับโลกได้แบบไทย เหตุผลลำดับแรกๆเลยก็คือจะต้องพัฒนาเศรษฐกิจให้โดดเด่นขึ้นมาก่อน แต่ผมดูจากการที่มีจีนเข้ามาลงทุน และการที่มีการเดินทางด้วยรถไฟ ผมก็เห็นนะว่ามีนักท่องเที่ยวเข้าไปที่ลาวกันมากขึ้น เพราะมองเห็นถึงสิ่งอำนวยความสะดวกสบายที่กำลังเกิดขึ้นภายในประเทศ ทางด้านการท่องเที่ยวจากแต่ก่อนที่ผมไม่ได้สนใจลาวเลย แต่พอเห็นว่ามีรถไฟ ผมก็สนใจอยากจะเดินทางไปมากขึ้น เพราะแต่ก่อนหน้านั้นการเดินทางนั้นดูลำบากเหลือเกิน คุณคงจะต้องชอบการผจญภัยจริงๆถึงจะหลงรักที่นั่นได้ แต่ในประเทศไทยนะมีถนนลาดยางเข้าทั่วถึงหมดแล้ว คุณจะไปที่ไหนก็ได้ตามต้องการ เรื่องที่ผมพูดมานะนั่นเป็นสิ่งแรกๆสุดเลยนะก่อนที่จะโด่งดัง นั่นก็คือจำเป็นจะต้องพัฒนาในเรื่องของเศรษฐกิจและโครงสร้างพื้นฐานภายในประเทศให้ดี ผมกลับคิดว่าประเทศไทยครองใจผู้คนได้จนถึงทุกวันนี้ก็เพราะสิ่งเหล่านี้แหละ ในยุคถัดมาพวกเขาจึงส่งเสริมทางด้านการท่องเที่ยวให้เติบโตไปควบคู่กันได้ ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่ามันน่าแปลกใจอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ประเทศเพื่อนบ้านของไทยมีแต่คนบอกว่าคล้ายกับไทย เวลาผมพูดถึงเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีแต่คนบอกว่าประเทศนั้นประเทศนี้คล้ายกับไทยมากมายเต็มไปหมด แต่ผมกลับไม่รู้สึกเลยว่ามีประเทศไหนบ้างที่ส่งออกซอฟต์พาวเวอร์ได้เหมือนกับไทย สิ่งที่ผมรู้จักเกี่ยวกับไทย มันไม่ใช่มีแค่เรื่องไม่กี่เรื่อง หรือเพียงแค่ชื่อเมืองที่โด่งดังของพวกเขาอย่างเดียวเท่านั้น แต่ผมนั้นได้มีโอกาสรู้จักประเทศไทยจากส่วนอื่นๆด้วย ไม่ว่าจะเป็นการรู้จักประเทศไทยจากอาหาร หรือแม้กระทั่งในยุคปัจจุบันมวยไทยค่อนข้างมีชื่อเสียงมากๆ เป็นเหมือนกีฬาการต่อสู้ชนิดหนึ่งที่ถูกพูดถึงพอๆกับกีฬาการต่อสู้ประเภทอื่นๆเลย ในยุคหลังๆก็เห็นได้ชัดว่าเราจะรู้จักประเทศไทยผ่านมวยไทย แต่ทีนี้พอเรามองไปยังประเทศอื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เราจะเห็นได้เลยว่ามีประเทศต่างๆ มากมายที่พยายามจะบอกว่าเราก็เหมือนกับไทยนะ แต่ผมก็พอจะตอบได้แล้วแหละว่าทำไมพวกเขาถึงไม่โด่งดังเหมือนกับไทย แม้ว่าจะมีหลายๆอย่างเหมือนกับไทย เพราะพวกเขาไม่ได้ส่งออกอะไรออกมาเลยต่างหาก เราจึงไม่ได้มีโอกาสรู้จักกัน ขณะที่ฝรั่งอีกคนนะครับก็เข้ามาบอกว่าประเทศไทยถ้าเปรียบเสมือนเป็นเพื่อนคนหนึ่งนะไทยแลนด์เป็นเหมือนเพื่อนที่พยายามแนะนำตัวให้เรารู้จักอยู่ตลอด แม้ว่าเวลาผ่านไปแค่ไหนเรากำลังจะลืมไทยแลนด์ไปแล้ว แต่เราก็จะมีบางสิ่งที่ทำให้นึกถึงไทยแลนด์อยู่เสมอ ในทางตรงข้ามประเทศอื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไม่ได้ให้ความรู้สึกว่าเหมือนเป็นเพื่อนของเราเลย เราไม่รู้จักแม้แต่ชื่อของพวกเขาซะด้วยซ้ำแม้ว่าพวกเขาจะพยายามบอกว่าในบ้านของพวกเขามีอะไรหลายๆอย่างคล้ายๆกับไทยก็ตาม ขณะที่คอมเมนต์อีกบางมุมนะครับก็มองไปในเรื่องของการโปรโมท โดยก็ให้เหตุผลนะครับว่าประเทศเล็กๆนะไม่มีทางที่จะโปรโมทหรือประชาสัมพันธ์ให้ชาวโลกได้รู้จัก ได้เทียบเท่ากับประเทศที่ใหญ่โตมากกว่าอยู่แล้ว ประเทศไทยขนาดเศรษฐกิจนั้นใหญ่โตมาก แล้วก็ถ้าเทียบกับลาวนี่ยิ่งใหญ่โตไปกันใหญ่เลยทีเดียว ในไทยนะมีหน่วยงานที่เน้นการส่งเสริมทางด้านการท่องเที่ยวแล้วก็ทำเกี่ยวกับด้านนั้นโดยเฉพาะ พวกเขาอยู่ในจุดที่เป็นระดับโลกอย่างแท้จริง สิ่งที่หลายๆคนกำลังพูดถึงนั้นบางทีอาจจะเป็นบางแคมเปญที่ถูกพูดถึงเกี่ยวกับประเทศไทย และนั่นมีหน่วยงานที่ทำเกี่ยวกับเรื่องนั้น และผมคิดว่าไทยยังลงทุนเกี่ยวกับโฆษณาผ่านสื่อต่างประเทศมากมาย อย่างในยุคก่อนหน้านั้นผมเห็นโฆษณาเกี่ยวกับช้าง และก็สถานที่ท่องเที่ยวในแบบของไทย ผมสนใจมากๆเมื่อเห็นมันบนโทรทัศน์ และผมก็รู้ว่าที่นั่นคือไทยแลนด์ ผมรู้จักไทยตั้งแต่นับบัดนั้นเป็นต้นมา แต่ขณะเดียวกันประเทศอื่นๆในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อาจจะไม่สามารถทำแบบนั้นได้พวกเขาอาจจะจำเป็นจะต้องวุ่นในเรื่องของเศรษฐกิจอยู่หรือไม่ก็พัฒนาสิ่งต่างๆภายในประเทศให้มันดีขึ้นสักก่อน แต่ในไทยนะอยู่ในจุดที่ผมเห็นสิ่งเหล่านี้มาตั้งแต่ยุคอดีตแล้ว ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่าแต่ประเทศที่ใหญ่กว่าอย่างอินโดนีเซียนั้นขนาดเศรษฐกิจใหญ่โตมากๆเลยแต่ทำไมอินโดนีเซียไม่สามารถที่จะทำแบบนั้นได้ล่ะแต่คุณจะบอกว่าเป็นประเทศที่เศรษฐกิจพัฒนาและจะสามารถทำได้ผมคิดว่าไม่ถูกต้องเสมอไปนะถ้าเป็นเช่นนั้นสิงคโปร์ก็โด่งดังมากกว่าไทยแล้วสิ ซึ่งก็มีคนเข้ามาให้ความเห็นนะครับว่าก็ไม่แน่เหมือนกันนะถ้าสิงคโปร์มีขนาดพื้นที่ใหญ่เหมือนประเทศไทยหรือไม่ก็ มีสถานที่ท่องเที่ยวอย่างน้อยๆก็เป็นแบบมาเลเซียได้ผมคิดว่าป่านนี้สิงคโปร์ก็สามารถทำแบบไทยได้เหมือนกันสิงคโปร์อาจจะโดดเด่นมากกว่าไทยไปเลยซะด้วยซ้ำแต่อย่างที่เห็นว่าสิงคโปร์เป็นเพียงเกาะเล็กๆก็ยังทำให้นานาชาติรู้จักมากขนาดนี้นั่นก็ถือว่าสุดฝีมือแล้วแหละ ขณะที่ความเห็นถัดมาครับก็บอกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของการโปรโมทอย่างเดียวสิงคโปร์ไม่ได้มีวัฒนธรรมแบบไทยแต่ประเทศไทยกำลังสร้างแบรนด์ผ่านวัฒนธรรมของตนเอง สิ่งที่ประเทศไทยทำก็คือโชว์จุดเด่นทางด้านวัฒนธรรมในขณะที่สิงคโปร์อาจจะพยายามที่จะทำให้ชาวโลกรู้จักเข้าไว้ด้วยแทบทุกวิธีเท่าที่จะทำได้ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของความทันสมัยการพัฒนา แต่ผมกลับคิดว่านั่นไม่ได้น่าสนใจพอที่จะไปเยือนนะ ในขณะที่ประเทศไทยผมต้องบอกว่าผมรู้จักไทยไม่ได้รู้จักมาจากโฆษณาอะไรอย่างที่คุณพูดถึงกันเลยการโปรโมทอย่างนั้นเหรอผมแทบจะยังไม่เห็นเลยนะ ผมคิดว่ามันเป็นการปากต่อปากซะด้วยซ้ำ ผมรู้จักประเทศไทยจากอาหารไทยนั่นคือสิ่งแรกๆแล้วก็เทศกาลสงกรานต์ก็รู้จักในยุคถัดมาและการนวดไทยก็ถูกพูดถึงอยู่บ่อยครั้งทั้งหมดที่ว่ามานั่นน่ะเป็นจุดเด่นทางวัฒนธรรมที่ถูกพูดถึงและทีนี้ก็ส่งเสริมกับชายหาดที่สวยงามที่มีอยู่ภายในประเทศสุดท้ายกลายเป็นว่าชายหาดนี่แหละเป็นตัวดึงดูดให้ผมอยากจะไปท่องเที่ยวในที่สุดเหมือนกับว่าทุกๆสิ่งทุกๆอย่างมันพยายามบิ้วเราขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนเรารู้จักและเราก็เห็นจุดที่ดึงดูดแบบขั้นสุดจริงๆนั่นก็คือชายหาดสุดท้ายผมก็เลยไปโผล่ที่ชายหาดที่ภูเก็ตซึ่งก็เป็นอะไรที่เหลือเชื่อมากๆว่าผมไปอยู่ที่นั่นได้ยังไงณเวลานั้นผมอยากกลับไปที่ประเทศไทยอีกครั้งนะคิดแล้วก็คิดถึงอยู่เสมอ ขณะที่ความเห็นถัดมาครับก็บอกว่าที่คุณกำลังพูดถึงอยู่นั่นน่ะคืออุตสาหกรรมการท่องเที่ยวที่แข็งแกร่งเพื่อนบ้านของไทยไม่สามารถทำอย่างนั้นได้หรอกประเทศไทยใช้คำว่าอุตสาหกรรมท่องเที่ยวได้เลยแต่ผมพอดูไปที่เพื่อนบ้านแล้ว นั่นยังไม่สามารถเรียกว่าเป็นอุตสาหกรรมท่องเที่ยวได้เลยนะเป็นแค่เพียงการท่องเที่ยวเล็กๆน้อยๆซะมากกว่า ขณะที่ต่างชาติอีกคนนะครับก็วิเคราะห์ว่าอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญผมกลับมองว่าลาวอาจจะยังไม่ได้มีการจัดการเรื่องของการท่องเที่ยวอย่างเป็นระบบเหมือนประเทศไทย แต่ประเทศไทยทำเป็นอุตสาหกรรมใหญ่โตคือยังไม่ได้ถึงขั้นที่มีนักท่องเที่ยวมากมายเต็มไปหมดขนาดนั้นแม้ว่าจะมีนักท่องเที่ยวอยู่บ้างแต่สถานที่ท่องเที่ยวส่วนใหญ่ยังคงธรรมชาติและบริสุทธิ์หลวงพระบางผมชอบที่นั่นมากๆมรดกโลกก็ยังไม่ได้รับการโปรโมทมากพอแม้ว่าจะมีอยู่ก็ตาม ขณะที่ความเห็นของอีกคนนะครับก็บอกว่า แต่สิ่งที่ทำให้ประเทศไทยถูกพูดถึงอย่างปากต่อปาก ผมเชื่อว่าเป็นการบริการที่อบอุ่นของคนไทย คนไทยค่อนข้าง friendly มากๆ คือไม่ใช่ว่าตัวสถานที่หรือ culture ทางวัฒนธรรมจะดึงดูดให้คนเข้ามาได้อย่างเดียว แต่พอไปถึงแล้วก็พบกับความอบอุ่นของผู้คน ซึ่งผมคิดว่าส่วนนี้ช่วยเสริมภาพลักษณ์ให้กับประเทศมากๆ และก็ทำให้ผู้คนอยากจะกลับไปอีกครั้ง ขณะที่บางคนนะครับก็เข้ามาโต้แย้งนะครับก็บอกว่า แต่เรื่องนี้ถ้าคุณจะพูดถึงความอบอุ่น และการให้บริการอย่างเป็นมิตรของผู้คน ผมคิดว่าคนลาวกับคนไทยก็ไม่ได้แตกต่างกันมากนักหรอก แต่แม้จะบอกว่านั่นเป็นส่วนเสริมที่คุณพูดมันก็ถูกต้องเสริมให้ภาพลักษณ์เป็นไปในเชิงบวก แต่อย่างไรก็ตาม มันรับกับมาตรฐานที่มีอยู่ภายในประเทศ นั่นก็คือความสะดวกสบายด้วย คือถ้าประเทศนั้นผู้คนอบอุ่น แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันดูลำบากกว่าอีกประเทศ สุดท้ายท้ายที่สุดแล้ว ผู้คนก็ต้องการประเทศที่ให้ความรู้สึกที่สะดวกสบายด้วย และก็มีบริการที่เป็นมิตรด้วย กลายเป็นว่าประเทศไทยทำได้ดีกว่าหมดเลย พอดูในภาพรวมทั้งหมด มันก็เลยกลายเป็นว่าผู้คนก็กลับไปที่ประเทศไทยอีกครั้ง ความเห็นต่อมาครับบอกว่า คือจะเป็นแบบไหนก็ไม่รู้แหละ แต่ผมไม่ค่อยเห็นร้านอาหารลาวในประเทศของผมมากนัก แต่ในออสเตรเลียผมเห็นร้านอาหารไทยมากมายแล้วก็เห็นได้ง่ายกว่า และเชฟที่เปิดร้านอาหารไทยอยู่เมืองของผม พวกเขาก็รู้จักที่จะนำเสนอประเทศของตนเอง และก็แนะนำให้ผมไปเที่ยวที่ประเทศของพวกเขาด้วย ผมก็คิดว่าส่วนนั้นน่ะเป็นการช่วยโปรโมทประเทศได้มากกว่าแล้ว ซึ่งตรงกันข้ามกับประเทศที่ไม่ได้มีร้านอาหารที่อยู่ในต่างประเทศนะ โอกาสที่ได้พูดคุยกับผู้คนในประเทศนั้นๆก็น้อยกว่าด้วย ซึ่งก็มีคนเข้ามาตอบกลับนะครับ ก็บอกว่า นั่นน่าจะมีส่วนอยู่นิดหน่อย แต่ผมคิดว่าบางทีเราอาจจะเคยคุยกับคนลาวในประเทศของเราเองก็เป็นได้นะ แต่เราอาจจะจำไม่ได้หรือไม่ก็เข้าใจว่าพวกเขาน่าจะมาจากประเทศไทย เนื่องจากลักษณะที่ดูคล้ายๆกัน ขณะที่ความเห็นของอีกคนนะครับ ก็บอกว่าใครที่มองว่าชื่อเสียงที่มีอยู่มากของประเทศไทยไม่เกี่ยว ไม่ได้มีอิทธิพลที่ทำให้ประเทศอื่นๆ ไม่ได้เป็นที่รู้จักตามไปด้วยเลย ผมคิดว่าเกี่ยวนะ เหตุผลมันง่ายมากๆเลย อย่างเช่นผมเอง กรณีที่เกิดขึ้นกับผม พอผมรู้จักประเทศไทยมากที่สุด รู้ว่าประเทศไทยมีอะไรบ้าง ผมก็เลือกไปที่ประเทศไทย ต่อให้มีอีกคนมาบอกว่าอีกประเทศนั้นก็มีเหมือนๆกันนะ มีแบบเมืองไทยเลย แต่ผมก็ไม่ได้สนใจ ผมเห็นว่าประเทศไทยมีครบทุกอย่างแล้ว นั่นคือเหตุผลที่ทำให้ผมยังไม่เลือกเดินทางไปที่ประเทศอื่นๆ สำหรับลาวผมเห็นการพูดถึงว่าที่นั่นคล้ายกับไทย ในโลกของอินเทอร์เน็ตก็บอกว่าคล้ายกับไทยมากๆ แต่เมื่อพบว่าที่นั่นไม่มีทะเล ผมก็ไม่ได้สนใจที่จะไปอีกเลย ผมคิดว่าอีกเหตุผลหนึ่งที่ลาวไม่สามารถที่จะโด่งดังแบบไทยได้ เพราะว่ากลุ่มของนักท่องเที่ยวส่วนใหญ่ที่มาในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ส่วนใหญ่แล้วพวกเขาคาดหวังในพื้นที่ที่มีชายหาดที่สวยงาม พวกเขาต้องการสัมผัสอากาศในเขตร้อน และก็อยู่ท่ามกลางแสงแดด แน่นอนว่าการเจอกับชายหาดเป็นอะไรที่ตอบโจทย์มากกว่า การไปสัมผัสกับทะเลนั่นก็เป็นจุดหมายหลักๆของผู้คนที่เดินทางมาจากทั่วโลกด้วยเช่นกัน ทีนี้พอเป็นประเทศที่ไม่มีทะเล ความสนใจก็ต้องเป็นคนที่รักในความเป็นธรรมชาติในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างแท้จริง นั่นก็คือการไปพบกับธรรมชาติในส่วนอื่นๆที่ไม่ใช่ทะเล แต่เรื่องนี้นะครับก็มีคนเข้ามาตอบกลับนะครับว่าอันที่จริงลาวเองมีทรัพยากรธรรมชาติที่ผมคิดว่าบางทีอาจจะคงความบริสุทธิ์ได้มากกว่าไทยซะด้วยซ้ำ แหล่งท่องเที่ยวส่วนใหญ่ของไทยนั้นมักจะมีนักท่องเที่ยวอยู่มากมาย แต่ทีนี้ถ้ามองไปถึงการท่องเที่ยวในรูปแบบที่เป็นน้ำตกหรือภูเขา ผมคิดว่าลาวถ้าส่งเสริมในส่วนนี้ พวกเขาจะเป็นที่นิยมในระดับสากลได้ โดยเจ้าของความเห็นคนก่อนหน้านะครับก็ยังเข้ามายืนยันนะครับว่ายังไงการที่ไม่มีทะเลเนี่ยเรียกได้ว่าชื่อเสียงในส่วนหนึ่งนี้ถูกตัดหายไปเลยทีเดียว เพราะถ้าไม่เชื่อคุณลองสังเกตดูดีๆว่าประเทศไทยมีส่วนที่โด่งดังประกอบจากอะไรบ้าง ความเป็นเมืองที่มีชื่อเสียง และแน่นอนความเป็นชายหาดที่สวยงาม นั่นก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญพอๆกับเมืองที่มีชื่อเสียงนั่นแหละ สำหรับผมมองว่าการที่ลาวไม่มีทะเลเลย นั่นถือเป็นปัจจัยที่สำคัญเลย ในการที่จะหมดโอกาสในการดึงดูดนักท่องเที่ยว เพราะนั่นคือส่วนสำคัญ แม้ว่าจะบอกว่าไม่ใช่ปัจจัยสำคัญที่สุด แต่ว่าลาวไม่มีทะเลก็คือไม่มีชื่อเสียงที่โด่งดังทางด้านนี้ เห็นได้ชัดเลยว่าจุดขายเดียวกันแบบที่ประเทศอื่นๆมีไม่ว่าจะเป็นเวียดนาม มาเลเซีย หรือแม้แต่ฟิลิปปินส์อินโดนีเซีย ต่างมีจุดขายที่คล้ายๆกันก็คือการท่องเที่ยวชายทะเล แต่เรื่องนี้นะครับก็มีคนเข้ามาตอบกลับนะครับก็บอกว่า แล้วการที่กัมพูชามีทะเล แต่ทำไมไม่โด่งดังเท่าประเทศไทยล่ะ ทะเลของกัมพูชาก็เรียกได้ว่ามีจุดดึงดูดนะ แต่พวกเขาไม่มีทะเลตรงไหนเลยที่โด่งดังแบบประเทศไทย ผมกลับคิดว่าลาวยังทำการท่องเที่ยวได้โด่งดังมากกว่ากัมพูชาอีกนะทั้งที่ไม่มีทะเล คุณก็คิดดูเอาแล้วกัน ว่ามีเมืองหรือแหล่งท่องเที่ยวหลายแห่งในลาวถูกพูดถึงมากกว่ากัมพูชาซะอีก ขณะที่ทางฝั่งของคอมเมนต์สั้นๆอื่นๆนะครับเดี๋ยวก็จะเล่าไปทีละความเห็นแล้วกัน ความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่า แล้วคนที่ไปลาวล่ะพวกเขาไปทำอะไรกัน ที่เห็นได้ชัดเลยก็คือน้ำตกในลาวค่อนข้างจะเจ๋งกว่าไทยมากๆ พื้นที่ที่เขียวขจีในแถบวังเวียงก็เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆด้วย สิ่งเหล่านี้นี่แหละที่ดึงดูดให้ผู้คนไปที่ลาวกันมากในยุคปัจจุบัน ผมกลับคิดว่าลาวกำลังพยายามหาทางที่จะมีจุดขายในแบบที่ไม่ซ้ำกับไทยอยู่นะ เพราะประเทศไทยดูเหมือนว่าสำหรับชาวต่างชาติแล้วพวกเขาไม่เน้นโปรโมทสำหรับแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นภูเขามากนัก แม้ว่าจะมีนักท่องเที่ยวไปที่โซนภูเขาของประเทศไทยบ้าง แต่นั่นก็ถือว่าเป็นส่วนน้อยเมื่อเทียบกับชายฝั่งทะเล ทุกวันนี้ก็เลยยังมีคนไปเที่ยวลาวกัน ก็เพราะว่าไทยไม่ค่อยเน้นทางด้านนี้ไงล่ะ ซึ่งก็มีความเห็นสุดท้ายนะครับก็บอกว่าไทยจะไม่เน้นทางด้านนี้ได้ยังไง คือถ้าดูเส้นทางการเดินทางขึ้นภูเขาในแต่ละพื้นที่ ในประเทศไทยมีถนนที่ดีมากที่สุดแล้วถ้าจะเทียบกับประเทศในแถบนี้ ในขณะที่ประเทศอื่นๆ ไม่ได้ลงทุนเส้นทางถนนหนทาง ในการเดินทางไปยังพื้นที่ทางภูเขามากนัก เพียงแต่ว่าทะเลไทยนั้นได้รับความนิยมแบบขีดสุด จนทำให้รู้สึกเหมือนกับว่าพื้นที่อื่นๆ ไม่ได้รับความนิยมนั่นเอง แต่ในความเป็นจริงน่ะประเทศไทยสามารถเที่ยวได้ทุกพื้นที่เลย และสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับ ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมครับ มาฟังกันต่อในวิดีโอหน้าในหัวข้อถัดไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ